วันนี้จะมาทดลองสูตรใหม่ครับเป็นไส้ปลาทูปั่นนะครับ วางใส่คลุเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเตรียมสว่านครับ แล้วก็ชุดดอกปั่น อ่าอันนี้ก็ ทำเองครับ นี่ครับ ใส่ไส้ปลาทูแล้วก็ผสมกับเลือดหมูนะครับ ก่อนที่จะปั่นครับ นี่ครับมาทดลองสูตรครับ ในสภาพที่ ปั่นเรียบร้อยครับนี่ก็ มัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ นี่เตรียมการนะครับ ครับพี่น้องครับก็มาหอดไม้แล้วครับ นะครับ วิธีการก็ยังคือเก่าพี่น้องกระเฉดด้านข้าง นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณ กว้างๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ เอาซูแนลพาพี่พน้องตกชะโดหนาดินนะครับมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้เปลี่ยนสูตรนะพี่น้องนะครับเป็น นะครับใส่ปลาทูปันนะครับพี่น้องเป็นใส่ปลาทูปัน ตอนนี้ก็ได้เตรียมการตำแหน่งที่สิตกกันแล้วพี่น้อง นะครับ สำหรับหมายก็คือเก่าพี่น้องเป็นหมายธรรมชาตินะครับ อ่ะเดี๋ยวสีทิมนะครับสีโยนใส่ปลาทูปันก่อนนะครับมื้อนี้ อันนี้เปลี่ยนสูตรเลยพี่น้องมื้อนี้นะครับ เอาไปปั้นละเอียดแล้วก็โยนลงน้ำไปเลยครับ ครับ นี่พี่น้องคือเก่าครับอย่าลืม นะครับสูตรในการ อนุรักษ์ธรรมชาติเฮา เอาพี่น้องครับ พาพี่พี่น้องชิม นะครับ โอ้แตกดีไปยังครับ เรียบร้อยครับพี่น้องผม นะครับขยะเอา ระวังที่เขา ปล่อยเหยื่อไปแล้วพี่น้องนะครับมาเตรียมการครับพี่น้อง นะครับ เหยื่อสดคือเขาพี่น้องนะครับ อกไก่ นะครับซี่โครงไก่ แต่ว่ามื้อนี้ สับมาจากเฮือนเลยพี่น้องนะครับ เตรียมงานมาจากบ้านแล้วเพราะว่า ฝนสิตกนะครับ ย่านฝนตกก็ เผาตกนะพี่น้องนะครับชั่วโมงเร่งด่วนนะครับช่วงหน้าฝน อันนี้ก็สับมาเรียบร้อยครับเป็นซี่โครงไก่สับ แล้วก็ผสมกับไข่เป็ดเรียบร้อยพี่น้องนะครับอันนี้มักไว้ได้พี่น้อง มักไว้ขึ้นหนึ่งครับ นี่ นี่เป็นซี่โครงครับ สับเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะได้อ้อย อันนี้อกไก่ครับ ที่ใส่ตก อ้าว ซี่โครงสับเรียบร้อยเขาก็เตรียมเหยื่อได้บัดนี้ เอาที่เก่าครับ ปาดทิม อืม นี่ครับพี่น้อง ยาวๆคือเก่าครับเอาพี่น้องครับก็ เรียบร้อยกับมาปรุงเหยื่อคือเก่านะครับนี่ มื้อนี้ได้ไข่เป็ดคือเก่าครับพี่น้อง ไข่เป็ดสองฟอง ไข่เป็ดสองฟองเขย่า เลือดหมูกับไข่เป็ด เลือดหมูกับไข่เป็ดครับ อ่ะ เกี่ยวตะขอเบ็ดคือเขาครับ อ่า นี่ครับตะขอเบ็ดสูตรเอาซูเนียลครับ สูตรสลิงสายนานะครับ เบ็ดเบอร์ยี่สิบครับพี่น้อง สนใจสั่งใดได้ครับพี่น้องนะครับชุด ตะขอตกปลาชะโดนาดินชุดสายนาครับ สลิงครับพี่น้อง เกี่ยวเหยื่อครับ เรียบร้อยครับ แซ่เลยครับพี่น้องมันนี่แซ่เลย เกี่ยวปับแซ่เลย สมงเร่งด่วนเลยพี่น้อง <laughs> มืดมืดมาแล้วครับ พี่น้องครับว่าที่ ขยับไม้อีกจังหน่อยครับจากตำแหน่งเก่า นะครับว่าที่เอา ผงพักกระเฉกแล้วก็กระเฉดน้ำนี่แล้วก็สิโยน ขามไว้แบบนี้เลย นะครับ โอ้โหว่ามันสีเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแบบนี้เบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเนาะนะครับว่าที่มีมันสิคือบ่ นะครับ บงนั้นคิดว่ามันมันโล่งโพดนะครับแล้วก็บงเขา เจ้าของเขามีเปลมีหยังนำก็เลยขยับมาจังหน่อย นะครับอย่ารบกวนเขาพี่น้องอ่ะ เอาตรงนี้แหละ เพิ่นอยู่ ฟัง เฮาขยับไม้เฮาก็ต้องอ้อยไม้ นะครับ เดี๋ยวอ้อยไม้พี่น้อง เอาตำแหน่งไม้ มันมาเด้อตำแหน่งนี้เด้อ เอาพี่น้องครับหลังจากที่ลง เหนียวอ้อยเรียบร้อยเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงเบ็ดครับ เอาพี่น้องไป ครับ ลงเบ็ดก่อนจังสิลุ่นครับ ลงเบ็ดก่อนจังสิได้ลุ่นนะครับ เอาเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลานมาตกปลามื้อนี้ บางแหลก นี่ครับสิได้ลงเบ็ดลงเหยื่อแล้วนะครับ เรียบร้อยพี่น้องครบสี่หลังแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ลุ้นแล้วบัดนี้ พี่น้องพี่น้องคันนี้ออกแล้วพี่น้องไปเลยครับไปแล้ว มึงพี่น้องสายออกอย่างเร็วเลยครับ ไปเลยพี่น้องไปเลยไปเลยไปเลย อยู่พี่น้องอยู่ โอ้พี่น้องโอ้ไม่ใส่พี่น้องไม่ใส่ โอ้พี่น้อง มันสิเข้าพักกระเฉดพี่น้อง โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องมันพาไปพักกระเฉดครับ โอ้พี่น้องใส่ง่ายอยู่ด้วยครับพี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวดู มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่น้อง มึงพี่น้องมึง
สามโลกว่า
โอ้
สามสี่โล
โอ้ น่าจะสามได้ครับนี่
สามโลกว่า
โอ้
สามโลกว่าสี่โล
เดี๋ยว เดี๋ยวโชว์พี่น้องครับนี่ครับโอ้ แต้มแรกแหกมันครับมื้อนี้ น่าจะสามโลเลยพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกครับ นึกว่าเต็มไม่ได้เอาพี่น้องขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้ออกแล้วพี่น้องออกแล้วออกแล้ว โอ้ย้อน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  โอ้
เรียบร้อย
ย้อนอีกเอา อยู่ไหม เอาอยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่
อยู่
โอ้
แน่นอนเลยวะ
โอ้สะดุดน้อย
นี่หัวใหญ่ตัวนี้ครึ่งโล
โอ้
เกือบโลนะ
อาจจะไม่ถึงโล
มันหนักมันหนักในปลาโดนครึ่งจะโลอยู่แล้วนี่เกือบโล
ครับ เกือบเกือบโลแล้วดิ นี่ครับพี่น้องผลงานที่สอง น่าจะเกือบเกือบโลครับนี่ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเอาซูเนลครับ พี่น้องพี่น้องไปเลยครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ไปเลยไป
ไปแล้ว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 
เป็นตะมันเลยเนาะ
ครับ
โอ้
โอ้โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่เอา
ใหญ่เลยนี่
เอา
ใหญ่เหรอสู้เลยเออ
เอา ไงบ่ไงบ่ ลุ้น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 โอ้ โอ้ใส่บ่ไงบ้างเลย
อ่ะโลนึง
มา
ตัวนี้โลแท้พัน
โอ้แต่อ้วนแฮง ใส่นี่อ้วนนะครับพี่น้อง
โลพัน
ปุ๊บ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 โอ้ โอ้น่าสิหอดโล นี่ครับผลงานที่สามพี่น้องมันมันแล้ววันนี้โอ้มาเร็วแฮง บ่หอดสิบนาทีได้สามแต้มแล้ว เอาลุ้นกันต่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้มีอาการเลยพี่น้องมีอาการนะนี่นี่นี่พี่น้องนี่ใส่ออกเลยพี่น้องใส่ออกเลย โอ้ ข้าเขาปักตบ โอ้ อยู่บ่ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่โอ้ เรียบร้อย นี่ มัน ดึงเขาปักตบตัวนี้เลยพี่น้องนะครับแต่ว่า ในแต้มเสย นี่ครับ ผลงานที่สี่พี่น้องมาแบบต่อเนื่องเลยครับ โอ้ เริ่มหอบแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ติดตามกันต่อครับ พี่น้องขออนุญาตโซ่ผลงานนะครับแต่ขอสูตรเอาซูเนลพี่น้องบึง เออ บึงพี่น้องบึง นี่ครับ ใหญ่สำนีก็เอาอยู่พี่น้องนะครับซีนี่เกือบหาแน่นอนครับใส่นี่ เออบึงพี่น้อง เอาถ่ายรูปกันครับ สุดยอดครับผม พี่น้องบักยศน้ำไปแล้วพี่น้องยศน้ำไปแล้วไปแล้ว ยศน้ำไปแล้ว โอ้ โอ้ บักยศน้ำไม่ต้อง เฮ้ยเลย ไปกูเป็นน้ำ นั่นมาอยู่ตัว โอ้ โอ้ นี่ ตกบ่เป็นพี่น้องบัดนี้สายมันย่อนมันก็เลยค่ายเลยครับนี่โอ้บ่เอาดอกพี่น้องนะครับ ส่งบ่คือดอกนี่ครับ บ่บ่ตกดอกเก็บไว้ดีกว่าครับตกสามหลังดีกว่าพี่น้อง เสียดายป่า นะครับเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องถือว่า ต้องไปฝึกใหม่ครับตัวนี้ นะพี่น้องครับ หลังจากที่เงียบไป ประมาณสามสิบนาทีครับเราต้องเปลี่ยนเหยื่อเลยครับพี่น้อง บ่แม่นทิ่มเหยื่อไว้นะครับ พี่น้องพี่น้องขั้นขั้นสายออกแล้วพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เกือบพอได้แต้ม นี่ สะดุน้อยพี่น้องพี่น้องพี่น้องขันไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว อืม ฮึบ เรียบร้อยครับ ยังดิ่นยังดิ่นอยู่พี่น้อง ฮึบนี่ครับ ผลงานที่หกครับพี่น้อง พี่น้องซ้าย นี่พี่น้อง เดี๋ยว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  เห็นบอลอยู่กลางห้วยตรงนึงครับพี่น้อง สักพักมาหลากเบ็ดเลยครับ นี่ นะครับผลงานที่เจ็ดครับพี่น้อง มันๆครับ เอาพี่น้องครับกสิลาพี่ลาน้องไว้ก่อนนะครับสำหรับการตกปลาชะโดนาดินมื้อนี้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าฝนสิตกพี่น้องยานออกจากไม้บ่ได้นะครับสรุปก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับได้เจ็ดแต้มครับพี่น้องนะครับได้ บักไล่นะครับบักไล่ตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่กว่าเขาพี่น้องเดี๋ยวจะสั่งให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับจักโลครับตัวนี้ โอ้ตัวบักยังไงพี่น้อง เอา สรุปก็คือ สามโลสามพี่น้อง <laughs> นี่ครับโอ้นึกว่าแต่หอดสี่บ่หอดซ้ำครับ แต่ว่าทรงอ้วนอยู่เลยพี่น้องนะครับตัวนี้ สรุปก็คือสามโลสามขีดครับพี่น้องนะครับสำหรับใหญ่ที่สุดของมือนี้ นะครับ อ่ะ ก็สิ ลาพี่ลาน้องไปนะครับสำหรับการตกปลามือนี้ นะครับอย่าลืมกด ติดตามให้กำลังใจนะครับ ในเด้อครับพี่น้องสำหรับส่องเอาซูแนลสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ มาสรุปผลงานของตะขอสูตรเอาซูเนลครับหงายท้องวันนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดแต้มครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ก็ สามจุดสาม กิโลครับนี่ ที่เหลือก็ เจ็ดแปดขีดแน่โลแน่นะครับนี่ครับ ตะขอสูตรเอาซูเนลครับอยู่ทุกไซทุกรุ่นครับพี่น้องสนใจ ติดต่อเลยครับเดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตะขอสูตรหงายท้อง ฉบับ แบบเอาซูเนลครับ